สวัสดีครับห่างหายกันไปนานวันนี้กลับมาอัปเดตเจ้า Philodendron Billienum H เป็นไม้ลูกผสมระหว่าง Philodendron Billietiae หรือก้านส้มกับ Philodendron Pastazanum โดยก่อนหน้านี้ได้ทำคลิปเปิดตัวไปเมื่อช่วงวันที่หนึ่งมกราคม หรือเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ ประมาณหกเดือนที่ผ่านมา จากนั้นเนี่ยผมก็นำทำการบันทึกภาพเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆนะครับ ในช่วงต้นของคลิปนี้นะครับ มีการเปรียบเทียบกันระหว่างเมื่อช่วงเดือนเมษายนกับช่วงเดือนมิถุนายน สำหรับก้านของเจ้า Billienum ยังมีสีส้มอ่อนๆ ยังไม่เข้มจัดเหมือนเจ้าก้านส้มที่เป็นตัวปกตินะครับ หูใบก็จะซ้อนชิดทับกัน ใบมีความเป็นกลมป้อมๆนะครับ ไม่ยาวเหมือนก้านส้ม ส่วนเส้นโครงกระดูกรองนะครับ จะมีความโค้งลง เล็กๆนะครับ ไม่ขนานเหมือนกับ Philodendron ก้านส้ม จะมีความขนานเป็นเส้นตรงมากกว่า ผิวใบก็จะเป็นมันเงา จับดู texture ก็จะ นุ่มรู้สึกนุ่มมือนะครับ มาลองดูลักษณะของต้น ถ้าใครย้อนกลับไปดูช่วงคลิปแรกที่เปิดตัวนะครับ จะเห็นว่ายังมีต้นขนาดเล็ก ผ่านไปประมาณหกเดือนดูนะครับ มีการยืดยาว ของก้านนะครับ ขึ้นสู่ด้านบน ก็บ่งชี้นะครับว่าต้นจะทำการเลื้อยเกาะยึด เสาขึ้นไปด้านบน เราจะสังเกตได้ชัดเจนนะครับว่าลำต้นไม่ขนานไปกับพื้นดินเหมือนกับ Pastazanum ซึ่งเป็นตัวที่ถูกนำมาผสมกับเจ้าก้านส้ม นั่นก็แสดงว่ามีการนำลักษณะเด่นลักษณะรองมาผสมกลมกลืนเข้ากับไม้ลูกผสมตัวนี้ ซึ่งพี่เก่ง Hazzdum Garden นะครับ แล้วก็พี่จุน ทำการ ผสมแล้วก็แบ่งปันให้เรามาศึกษา ก็ถือว่าเป็นไม้ลูกผสมที่น่าสนใจตัวหนึ่งในท้องตลาดนะครับ ใครยังไม่มีก็ตามเก็บกันได้นะครับ หลังจากถ่ายคลิปจบผมก็นำมาตัดยกยอด แล้วก็นำมาแช่น้ำนะครับ ส่วนใครเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ